คำผกาลั่นผู้จัดการดึงผมใบเฟิร์นไม่มีกาลเทศะออกสื่อควรระวัง รายการข่าวจบคนไม่จบดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาถคุณพลินและแขกลัคนาปันวิชัยหรือคำผกา ในหัวข้อแฟนอินเตอร์รับไม่ได้ดึงผมใบเฟิร์นวิจารณ์ยับทำไมเล่นแรง อั๋นกล่าวว่าหวานเจี๊ยบผู้จัดการของใบเฟิร์นเล่นดึงผมใบเฟิร์นจนหน้าหงาย จึงเป็นดราม่าว่ามากไปหรือไม่ดูไม่มีมารยาททำไมเล่นแรงไม่เหมาะสม จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าผู้จัดการคนนี้ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ใบเฟิร์นก็ไม่พอใจหรอกสำหรับตนคิดว่าเพื่อนบางคนเราอนุญาตให้เขาเล่นหัวเราได้แต่บางคนไม่ต้องดึงผมไม่ต้องผลักหัว แค่จับหน้าตนก็โกรธแล้วเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนคนนั้นของใบเฟิร์นคือใครบ้าง อั๋นกล่าวต่อว่าตนยังไม่เห็นข่าวว่ามีใครออกมาพูดอะไร แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาต้องออกมาพูดว่าไม่มีอะไรเพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่คนเราไม่ได้รักกันตลอดเวลาเขาอาจจะรักในข้อดีมองข้ามข้อเสียหรืออยู่ร่วมกันได้ในบางมุม ถ้าไม่ชอบก็อาจจะพูดกันว่าไม่ชอบอย่าทำอีกนะแต่ไม่ได้โกรธและเกลียดกัน เขาอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมากเกินกว่าจะโกรธหรือเกลียดกันด้วยเรื่องแค่นี้ คำผกากล่าวว่าถ้ามองจากคนนอกภาพนี้ออกมายังไงก็ไม่ถูกไม่ส่งผลดีต่อใครเลยในซีนนั้น ฉะนั้นสิ่งที่คนในสื่อหรือคนที่รู้ตัวว่าจะโดนถ่ายรูปตลอดเวลาควรจะมีความระมัดระวัง ไม่กระทำการห้าวหาญอย่างไม่มีกาลเทศะถ้าคุณอยู่ในบ้านปาร์ตี้กันอยู่ในบ้านไม่มีสื่อไม่มีคนนอกเลย จะดึงหัวยุมหัวกันแล้วเข้าใจกันเพราะเราเล่นกันแบบนี้ก็ไม่เป็นไรแต่นี่คุณอยู่ในงาน แล้วทุกคนในงานก็แต่งตัวสวยอยู่อยู่จะมาหยอกล้อกันด้วยการกระชากผมลงมา มันต้องเป็นประเด็นให้คนเอาไปวิพากษ์วิจารณ์หรือเอาไปด่าอยู่แล้วต้องทำใจ พึงรู้ว่าต่อไปต้องระวังภาษากายระวังการแสดงออกในบางกาลเทศะเราต้องมีการสำรวมกายวาจาประมาณหนึ่ง อันกล่าวต่อว่าตนรู้สึกว่าในอีกด้านหนึ่งเราอยู่ในประเทศที่ตลกใช้ถาดตบหัวกันแล้วคนหัวเราะ เราเติบโตมากับแบบนี้แต่ตนไม่ได้จะบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องแค่มองอย่างเข้าใจว่า วิพากษ์วิจารณ์กันได้ว่าไม่เหมาะสมเล่นแรงไปแค่นี้พอแต่ไม่ใช่รักมากแล้วแสดงออกด้วยการถล่ม จากที่ตนดูคลิปเต็มจังหวะนั้นเป็นซีนตลกหากตัดต่อไปลง ติ๊กต็อก และใส่เอฟเฟกต์เรียกว่าเป็นซีนโบ๊ะบะ แต่ตนไม่ได้เห็นด้วยเพราะตนไม่ทำกับใครแบบนี้แล้วเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครกล้าเล่นมุกนี้กับตนด้วย แต่ตอนที่เห็นข่าวก็คิดว่าต้องเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้เลยหรือ คำผกากล่าวเสริมว่าตอนนี้เราอยู่ในโมเมนต์ที่คนกำลังระมัดระวังเรื่องการเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกัน และเพิ่งเกิดเรื่องมาออนภาแล้วพอมีภาพนี้ออกมา คนก็คิดว่าทำไมปล่อยให้มีวัฒนธรรมแบบนี้ในวงการบันเทิงไทย อั๋นกล่าวทิ้งท้ายว่าตนเชื่อว่าเขาคงออกมาพูดถ้ามองว่ารุนแรงเต็มที่ก็ออกมาพูดว่ารุนแรงไป ขออภัย เพราะเราสนิทกันมันก็จะเบาลงไม่น่ามีเรื่องอะไร